ต่อก็ได้องค์ที่สี่นะครับ สวยงามเช่นกันครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ น่าจะเป็นของวัดระฆังนะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ครับ งดงามมากนะครับ เนื้อเก่าแห้งธรรมชาติครับ ลำดับที่สี่รายการพระสมเด็จ เนื้อที่สวยแห้งๆเก่าๆ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จบ้านๆ อดีตท่านเจ้าคุณเก่านะครับ สวยงามนะครับ องค์ที่สี่ครับ รายการพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ ทุกรายการนะครับที่ผ่านการนำเสนอไปแล้วนะครับ หลายคลิปนะครับ ท่านที่เข้าไปดูย้อนหลังสนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ ราคาแบ่งปันทุกรายการครับ น่าน พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็มาชมรูปหล่อหลวงพ่อเงินแก่นาคนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อแดงมากนะครับ เป็นรูปหล่อยอดนิยม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ สวยเดิมนะครับ สมบูรณ์มากๆครับ นานๆมาทีนะครับ พิมพ์นิยมแก่นาค เนื้อสุกปังนะครับ เหมือนนาคนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ เป็นพระเทหล่อโบราณเก่าหล่อช่อครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พิมพ์นิยม การเทหล่อก็โบราณสุดๆนะครับ ยุคสมัยนั้นนะครับ ยังสวยนะครับ ตัวจริงแดงมากนะครับ เนื้อโลหะเก่า พิมพ์นิยมวัดบางคลานครับ เนื้อสุกปังนะครับ เหมือนนาคนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ นำไปขึ้นคอสวยสุดๆครับ ตอนรับปีใหม่นี้นะครับ ใส่ตลับและดูสวยงามมากครับ เนื้อเหมือนนาคนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร อีกหนึ่งองค์ก็เป็นพระลงกุนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พระลงกุนะครับ แตกกุมาพร้อมกับคราบเก่าๆสวยๆแล้วก็ตลับเก่าเดิมๆนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ จังหวัดพิจิตร พระแตกกุสมัยโบราณนะครับ จะมีคราบกุเก่าเดิมๆติดตามผิวพระครับ รูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ จังหวัดพิจิตร เนื้อโลหะเก่ามากนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆครับ พระอยู่ในกุมานานนะครับ ผิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ธรรมชาติ และสวยคมชัดครับ รูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ พระแตกกุออกมานะครับ สมัยก่อนครับ เจ้าของเดิมก็นำมาใส่ตลับใช้นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ตลับลงยาล้อมเพชรนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับรูปหล่อยอดนิยมครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สวยเดิมครับ ต่อไปก็มาชมกิ่งบาเกงนอกนะครับนานๆมาทีนะครับเป็น องค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วลองพิมพ์ครับกิ่งบาเกงนอก กิ่ง ยุคเก่านะครับยุคโบราณนะครับท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ครับสุดยอดหาหายากนะครับ เป็นพระโบราณนะครับอายุเป็นร้อยๆปีนะครับลองพิมพ์เก่า กิ่งบาเก่งครับ เนื้อโลหะนะครับเก่าสวยเดิมนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วโบราณนะครับสุดยอดหายากครับ สมบูรณ์สุดๆครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับทั้งชุดนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง หกครับ ต่อไปก็มาชมพระสมกอกำแพงเพชรนะครับพิมพ์ไม่มีกระหนกเนื้อแดงนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าและสวยครับเนื้อเก่าจัดมากๆครับ พระ โบราณนะครับหนึ่งในชุดเบญจภาคียอดนิยมนะครับพระสมกอกำแพงเพชรพิมพ์ไม่มีกระหนก เนื้อสวยคมชัด พร้อมกับคราบกุเก่าเดิมๆครับสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ มาใหม่ล่าสุดครับพระซุ้มกอกำแพงเพชรพิมพ์ไม่มีกระหนกครับ อีกหนึ่งองค์ก็เป็นพระซุ้มกอนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินนะครับโบราณนะครับพิมพ์กลางครับพระซุ้มกอยอดนิยมนะครับจังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อชินตะกั่วเก่า ยุคโบราณครับ สวยงามนะครับสุดยอดหายากนะครับเนื้อชินตะกั่วโบราณ และเป็นพิมพ์กลางครับพิมพ์ยอดนิยมสุดๆครับ สมบูรณ์นะครับ พระสมัยโบราณอายุ หลายร้อยปีนะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชรเนื้อชิน สภาพบ้านๆเก่าๆที่สวยคมๆนะครับ สมบัติเก่าแก่นะครับเหมาออกมานะครับอีกหนึ่งชุดครับ พระซุ้มกอพิมพ์กลางเนื้อชินเก่าครับ งดงามมากครับ ช่วงท้ายรายการนะครับปิดท้ายรายการกันด้วยเตารีดหลังหนังสือปีศูนย์ห้าพิมพ์ใหญ่ครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับรุ่นนี้จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือเลี่ยม ใช้มานะครับสมัยก่อนนะครับเตารีดใหญ่นะครับหลังหนังสือมีตัวทอด้านหน้าครับเป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับปีศูนย์ห้าเนื้อทองเหลือง ประสบการณ์สูงครับท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ องค์เดียวคุ้มครองได้ทั้งตำบลนะครับ พกติดตัวนะครับเดินทางไปได้ทั่วโลกนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย หลวงปู่ทวดหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่ บล็อกนิยมสุดนะครับมีตัวทอตรงนี้นะครับ ในตัวทอก็จะมีเส้นขนแมวนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่ มีตัวทอครับ สมบูรณ์นะครับพระบ้านๆเก่าๆสวยๆเหมามาใหม่ล่าสุดครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆยอดนิยม ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม